สวัสดีค่ะ นี่คุณพ่อก็กำลังพยายามตัดผมให้ทับทาบอยู่ นี่ตัดไปบ้างแล้วนะ จะเห็นว่ามันจะมีรอยแหว่งๆอยู่ พยายามช่วยกันไถ <laughs> คือคลิปที่แล้วที่เราพาไปที่ร้านร้องจ้าเลยไง นี่เราก็เลยพยายามจะตัดเอง เขาปล่อยเขาเล่นแล้วก็ค่อยๆไถ ดูค่ะ ต้องช่วยๆกัน
โอ้ย
นี่ก็แม่ก็มีอุปกรณ์สลับกันไถ ดูจะสำเร็จไหมเนี่ย ยืนยืนยืน โอ้โห ยืนได้ยืนเก่ง โอ้โห จ้ะ ป้าอย่าแหว่งนะป้า อันนี้เป็นแบตตาเลี่ยนเด็กนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง
ความคม
บาดใช่ เรื่องความคม เพราะเขาจะมี safety แล้วก็มีตัว เขาเรียกว่าอะไรไดเหรอ
ที่ดูดดูดผม
อ่ะที่ดูดมันจะดูดผมเข้าไป แต่มันก็มีหลุดออกมาบ้างประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้ยเต้
นี่แม่ไถไปให้แล้ว นี่ป้าบอกว่า แม่ไถแหว่งป้าจะจัดการเอง
เขาอยู่ไม่นิ่งไงมันก็จะตัดลำบากหน่อย
ใช่แต่คือถ้าไปที่ร้านแล้วแบบคนแปลกหน้า ตัดให้เขา เขาก็จะไม่เอาเลยไง อ๋อเหรอ รู้สึกอย่างนั้นเลยเหรอ มันต้องช่วยป้าจับแล้วแหละ ตอนนี้เรากำลังถ่ายคลิปกันอยู่ ทับทับก็ว่ากล้องนะคะ ก็จะนิ่งได้อยู่แป๊บหนึ่ง <laughs> ป๊าป๊าอย่าทำหัวลูกเถิกขึ้นไปเยอะนะ เดี๋ยวเราจะได้โกนผมไฟกันอีกรอบนะ เอ้ย เรายังไม่เคยโกนผมไฟกันเนาะ เพราะแม่ไม่อยากให้โกน แม่ชอบผม ผมแบบว่าไม่เส้นใหญ่มาก โอ้ยดูสิ โอ้โห หน้าแม่เต็มจอ อืม บ้ากล้อง
ผมผมเขาเปียกด้วย
ดู โอ้โห ก็หล่อนะเนี่ย โอ้โห หล่อไหม ยิ้มก่อน ก็มันก็เป็นเด็กบ้ากล้องนะเนี่ย โอ้ยก็หล่อ อ๋อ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  อ๋อ ทรงตามใจป๋าแล้วนะคะวันนี้ โอ้ย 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 ปอ ลูกบอกปอ ตามอะไรเนี่ย ปอ พอไหม เราก็ จะตัดกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถูกใจพ่อเขา อืม ตัดผมให้ลูกชายเป็นไงล่ะ อืม
ไหวไหม ไม่ไหวแล้ว
หันหลังหันหลังมา
เอาหมุนหมุนรอบแล้ว
อาจจะเอะ อาจจะเอะ เอ้ย มันก็หล่อแล้วเนี่ย
รั้วสนุก
เออ
เกาะรั้วไหมลูก
เอามาเกาะรั้วไหม เกาะแม่ก็ได้
แหว่งไปบานแล้วนะ แม่มันตำอะไรไว้วะ
ดูสภาพ ไปแล้ว ลิงมันไปแล้ว ไปจับลิงกันค่ะ ดูดูดู ดู
มันจะแหว่งอ่ะลูก
ดูค่ะ มีบนด้วย
อ่าไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ยี่สิบนาทีผ่านไปเพิ่งได้แค่นี้ครับ
ดู
ก็ยังมีว้าวๆแหว่งๆกันบ้างเดี๋ยวต้องเก็บชายหน่อย
โอ้โอ้ไม่อยากเข้าบ้านไม่อยากเข้าบ้าน
เขาเริ่มจะไม่ไหวแล้ว อ๋อ
เบื่อเบื่ออยู่ข้างนอก เดี๋ยวเราเอากรรไกรตัดให้เขาอีกหน่อยหนึ่งก็ เป็นอันใช้ได้ <laughs> ดีกว่าไปร้องงองแงอยู่ที่ร้านสงสารเขารอบที่แล้วร้องจนอ้วกแตกอ่ะ เดี๋ยวให้ป้ามาช่วยตัดให้ อืม ก็ดูหน้าเขาก็เปลี่ยนไปนะ ดูดิหน้าเขา
ดูตลกใช่ไหมพอตัดแล้วตลกเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ โอเคโอเคโอเค
คุณแม่สรุปว่าไงดี
อาจจะต้องพอกันแค่นี้เขาเหมือนเขาเบื่อไม่ยอม
เราจะเดินหน้าต่อหรือจะพอแค่นี้
แต่อยากตัดตรงนี้อีกหน่อยนะป๊าป๊า เห็นว่ามันยังแยงหูอยู่ โอ๊ย
แต่ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง เนาะ
ดูสภาพเขาสิ
โอเค
นี่น่าจะนิ่งได้อีกหน่อยนะป๊า
พอ
ป๊าเล่น
เขาเปิดน้ำไง
อืม
อ่ะ อันนี้คงพอแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บกันใหม่อีกที
ใช่เนี่ยค่ะของ Babycare ที่แม่ซื้อมา แล้วก็ เสียงมันจะไม่แบบว่าดังจนน่ากลัวมันจะดังดังแค่อื้อได้ยินปะเบาๆแล้วส่วนช่องใสๆตรงนี้เป็นช่องดูดลมเข้าไป แม่ว่ามันโอเคนะเพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ยแหละ เนี่ยค่ะจะเห็นว่าตรงนี้มีผมน้องอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะให้เห็นบรรยากาศ ว่า <laughs> ตัดผมลูกมันเป็นยังไง ก็ทรงก็จะอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ครับท้าบ๊ายบายคุณผู้ชมยัง
กำลังสนุกกับการเล่นน้ำ ไปทั้งเท้าเลย มือไม่พอเท้าด้วย อือแล้วดูแม่มันสิ เปียกไปด้วยกันค่ะ เด็กๆนี้ก็ชอบเล่นน้ำเนาะ ดู